หลุมดำ สิ่งที่ทั้งน่าหวาดกลัวและน่าหลงใหลที่สุดในจักรวาล ใจกลางทางช้างเผือกของเรามีหลุมดำชื่อ Sagittarius A ที่มีมวลราว 4 ล้านดวงอาทิตย์ นักวิทยาศาสตร์เคยคิดว่านั่นคือสิ่งมหึมาที่สุดที่เราจะพบใกล้บ้านเราแล้ว แต่การค้นพบล่าสุดกลับทำให้โลกต้องตะลึง เพราะพวกเขาพบหลุมดำที่มีมวลใหญ่กว่านั้นถึง 10,000 เท่า ใหญ่จนสามารถกลืนดาวฤกษ์เป็นร้อยล้านดวงได้อย่างง่ายดาย นี่คือหลุมดำที่มีมวลมหาศาลกว่า 36,000 ล้านดวงอาทิตย์ รวมกันอยู่ในจุดเดียว คำถามคือทำไมหลุมดำมหึมานี้ถึงเพิ่งถูกค้นพบ ทั้งที่มันมีขนาดใหญ่จนไม่น่าจะหลบสายตานักดาราศาสตร์ไปได้ ที่น่าประหลาดยิ่งกว่านั้นคือ มันกลับเงียบสนิท ไม่ปลดปล่อยแสง ไม่แผ่รังสีใด ๆ ออกมา แล้วนักวิทยาศาสตร์ค้นพบมันได้อย่างไร ทั้งที่มันซ่อนตัวอยู่ในความมืดมิดของจักรวาล นี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ ที่จะพาเราไปเจาะลึกเบื้องหลังการค้นพบ และทำไมหลุมดำนี้ถึงอาจกลายเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของเราต่อจักรวาลไปตลอดกาล สิ่งที่ทำให้หลุมดำยักษ์นี้น่าสนใจยิ่งกว่าเดิม ก็คือมันแทบจะมองไม่เห็นเลย ไม่มีแสง ไม่มีรังสี มันเงียบ ราวกับว่าหลบสายตาเรามันนับพันล้านปี แล้วนักวิทยาศาสตร์ค้นพบมันได้อย่างไร คำตอบคือ พวกเขาอาศัยกล้องโทรทรรศน์ และพลังของจักรวาลเอง ในระบบที่เรียกว่า Cosmic Horseshoe แสงจากกาแล็กซีที่อยู่ด้านหลังถูกบิดโค้ง จนกลายเป็นรูปร่างเหมือนเกือกม้า นี่คือหลักฐานของแรงโน้มถ่วงมหาศาลบางอย่าง ที่กำลังบิดเบี้ยวเส้นทางของแสง เมื่อทีมวิจัยนำข้อมูลนี้ไปวิเคราะห์ รวมกับการเคลื่อนที่ของดวงดาวรอบๆ คำตอบก็ปรากฏออกมาอย่างน่าตกใจ ตรงนั้นซ่อนอยู่ด้วยหลุมดำที่มีมวลมากกว่า 36,000 ล้านดวงอาทิตย์ ลองคิดตามนะ ถ้าไม่มีเทคนิคเลนส์โน้มถ่วง และการวัดการเคลื่อนที่ของดาว เราอาจไม่เคยรู้เลยว่ามีสัตว์ประหลาดตัวนี้ซ่อนอยู่ คำถามคือ ถ้าวิธีนี้ทำให้เรามองเห็นสิ่งที่ซ่อนในความมืดได้จริง ๆ แล้วในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ยังมีหลุมดำยักษ์ที่ใหญ่กว่านี้อีกกี่แห่งที่กำลังรอให้ถูกค้นพบ สิ่งที่ทำให้การค้นพบครั้งนี้น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าตัวเลขมหึมาก็คือ นี่คือหลุมดำที่ยืนยันได้ชัดเจนที่สุดว่ามีมวลถึง 36 พันล้านดวงอาทิตย์ ทำไมคำว่า ยืนยันได้ถึงสำคัญ เพราะในจักรวาลยังมีหลุมดำอีกหลายแห่งที่ถูกประเมินว่าใหญ่มหาศาล เช่น TON 618 ที่เคยถูกพูดถึงว่ามีมวลถึง 66 พันล้านดวงอาทิตย์ แต่ปัญหาคือหลักฐานของมันยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ข้อมูลไม่ละเอียดพอ และการสังเกตทำได้ยากมาก เพราะมันอยู่ไกลเกินไป ตรงกันข้าม หลุมดำที่ซ่อนอยู่ในระบบเลนส์โน้มถ่วงที่เราเรียกว่า Cosmic Horseshoe แม้ยังไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการ แต่นักวิทยาศาสตร์สามารถใช้เทคนิค ทั้งการวัดการเคลื่อนที่ของดวงดาวรอบๆ และการเบนโค้งของแสงมายืนยันได้อย่างมั่นใจ ทำให้หลุมดำนี้ถูกขนานนามว่าเป็นหลุมดำที่มีมวลมากที่สุดที่ถูกยืนยันอย่างแน่นอน แล้วคำถามคือ ถ้าเรายืนยันได้แล้วว่ามันใหญ่ถึงขนาดนี้ จักรวาลยังซ่อนหลุมดำที่ใหญ่กว่านี้ แต่เรายังยืนยันไม่ได้อยู่อีกกี่แห่งกันแน่ และในบรรดาหลุมดำทั้งหมด ใครคือแชมป์ตัวจริงของจักรวาล
ลองมาเทียบขนาดกันดูให้ชัดๆ หลุมดำใจกลางทางช้างเผือกของเรา Sagittarius A Star มีมวลราว 4 ล้านดวงอาทิตย์ ตอนที่นักวิทยาศาสตร์ถ่ายภาพมันได้ครั้งแรก โลกถึงกับฮือฮา เพราะคิดว่านี่คือสัตว์ประหลาดกลางกาแล็กซีของเราแล้ว แต่พอหันมามองหลุมดำใน Cosmic Horseshoe ความแตกต่างมันช็อกจนแทบจินตนาการไม่ออก เพราะมันใหญ่กว่าหลุมดำกลางบ้านเราถึง 10,000 เท่า เหมือนเอา Sagittarius A Star มาวางเรียงกันเป็นหมื่นๆลูก แล้วรวมเข้าด้วยกันเป็นก้อนเดียว ลองนึกภาพนะ ถ้าเอาหลุมดำมหึมานี้ไปแทนที่ตรงกลางทางช้างเผือกของเรา แรงโน้มถ่วงจะรุนแรงขนาดไหน กาแล็กซีทั้งดวงอาจถูกบิดเบี้ยวเปลี่ยนโครงสร้างไปอย่างสิ้นเชิง แล้วเราจะยังมีดาวเคราะห์ที่สงบพอสำหรับการเกิดกำเนิดชีวิตอย่างโลกอยู่หรือเปล่า คำถามคือ ทำไมบางกาแล็กซีถึงได้มีหลุมดำที่ใหญ่โตผิดธรรมชาติขนาดนี้ ทั้งที่เรามีแค่ไม่กี่ล้านดวงอาทิตย์ แต่ของมันกลับพุ่งไปถึงหลายหมื่นล้าน หรือว่ากระบวนการก่อตัวหลุมดำยักษ์อาจไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยเข้าใจเลยก็ได้
การค้นพบหลุมดำมหึมานี้ไม่ได้เป็นแค่สถิติใหม่ที่จารึกในหนังสือวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่มันคือแรงสั่นสะเทือนที่สะท้านไปทั้งวงการดาราศาสตร์ เพราะหลุมดำที่มีมวลถึง 36,000 ล้านดวงอาทิตย์ ไม่เพียงแต่ท้าทายความเข้าใจเดิมๆ แต่มันยังโยนคำถามใหม่ๆใส่เราอย่างจัง นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อว่า หลุมดำใหญ่ๆ จะค่อยๆ เติบโตจากการกลืนดาว กลืนก๊าซ หรือการรวมตัวของกาแล็กซี แต่ขนาดที่เราพบครั้งนี้ใหญ่เกินกว่าที่ทฤษฎีเดิมจะอธิบายได้ ถ้าเป็นแบบนี้จริง แปลว่าจักรวาลอาจมีกฎการสร้างหลุมดำที่เราไม่เคยรู้มาก่อน หรือบางทีหลุมดำอาจเป็นตัวการสำคัญที่กำหนดการเกิดและวิวัฒนาการของกาแล็กซีตั้งแต่แรกเริ่ม แล้วที่น่าลุ้นยิ่งกว่าก็คือ ถ้าเราค้นพบหลุมดำที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้ คำถามคือ ยังมีหลุมดำมหึมาอีกกี่แห่งในจักรวาลที่รอให้เราพบ และถ้าเราหันไปเทียบกับผู้ท้าชิงอย่าง TON 618 ที่เคยถูกพูดว่าใหญ่ที่สุด ใครกันแน่คือราชันแห่งความมืดที่แท้จริงของจักรวาล
ก่อนหน้านี้ ชื่อที่ถูกยกให้เป็นตำนานของหลุมดำยักษ์ ก็คือ TON
618 นักวิทยาศาสตร์เคยประเมินว่ามันอาจมีมวลสูงถึง 66,000 ล้านดวงอาทิตย์ ตัวเลขนี้ทำให้ TON 618 ถูกยกให้เป็นราชันแห่งหลุมดำมานานหลายสิบปี แต่ปัญหาก็คือ หลักฐานที่ใช้วัด TON 618 นั้นยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน มันอยู่ไกลจากเราเกินไป และข้อมูลที่ได้ก็จำกัดมาก หลายคนจึงตั้งคำถามว่า ตัวเลข 66,000 ล้านดวงอาทิตย์ จริงหรือแค่การคาดเดาที่คลาดเคลื่อน แล้วการค้นพบล่าสุดที่ Cosmic Horseshoe กลับต่างออกไป เพราะทีมวิจัยสามารถใช้ทั้งการเบนแสงจากเลนส์โน้มถ่วง และการเคลื่อนที่ของดวงดาวรอบๆ เพื่อยืนยันอย่างมั่นใจว่ามันมีมวลมหาศาลถึง 36,000 ล้านดวงอาทิตย์ นี่อาจไม่ใช่ตัวเลขที่ใหญ่กว่าค่าประเมินของ TON 618 แต่ถือเป็นค่าที่เชื่อถือได้มากที่สุดเท่าที่เคยวัดมา คำถามคือ ใครกันแน่คือแชมป์ตัวจริง TON 618 ที่ตัวเลขยักษ์ แต่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หรือ Cosmic Horseshoe ที่เล็กกว่า แต่ยืนยันได้จริง แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครควรครองบัลลังก์หลุมดำที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล ลองคิดดู ดวงอาทิตย์ของเราเป็นดาวฤกษ์ที่ใหญ่และร้อนแรงแค่ไหน แต่หลุมดำนี้กลับมีมวลเทียบเท่าดวงอาทิตย์ถึง 36,000 ล้านดวงรวมกันในจุดเดียว นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือประวัติศาสตร์ของดาราศาสตร์ที่ถูกเขียนขึ้นใหม่ต่อหน้าต่อตาเรา การค้นพบนี้อาจถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ เพราะมันไม่เพียงแค่ยืนยันการมีอยู่ของหลุมดำมวลมหึมา แต่ยังบอกเราด้วยว่าจักรวาลสามารถสร้างสิ่งที่ใหญ่เกินจินตนาการได้จริง แล้วผลลัพธ์ของการค้นพบครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความตื่นตะลึง แต่มันคือคำถามใหญ่ที่จะท้าทายทฤษฎีจักรวาลทั้งหมด หลุมดำยักษ์แบบนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรในเวลาจักรวาลที่ไม่ยาวนานนัก มันกลืนทุกอย่างจนเติบโตอย่างรวดเร็ว หรือว่ามีกระบวนการลึกลับบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ แล้วคุณล่ะ คิดว่านี่คือที่สุดแล้วจริง ๆ หรือ หรือว่ายังมีหลุมดำที่ใหญ่กว่านี้อีกกำลังรอการค้นพบอยู่ในจักรวาลที่ไร้ขอบเขต หลุมดำที่เพิ่งถูกค้นพบนี้ ไม่ใช่แค่ตัวเลขมหึมา แต่มันทำให้เราต้องย้อนถามตัวเองว่า จริง ๆ แล้วมันคืออะไร หลุมดำปกติที่เราคุ้นเคย เกิดจากการยุบตัวของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ แต่หลุมดำที่มีมวล 36,000 ล้านดวงอาทิตย์ ไม่อาจเกิดจากดาวใดดาวหนึ่งยุบตัวลงมาได้ ขนาดมันมหาศาลเกินกว่ากระบวนการแบบนั้นจะอธิบาย นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มตั้งสมมติฐานว่า หลุมดำแบบนี้อาจเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคแรกเริ่มของจักรวาล อาจเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยการกลืนก๊าซมหาศาล หรือรวมตัวจากหลุมดำหลายล้านดวง หรือไม่แน่ว่าอาจมีกลไกการเกิดใหม่ที่เรายังไม่เคยค้นพบเลยก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง แปลว่าเราอาจยังไม่เข้าใจบทบาทของหลุมดำต่อจักรวาลทั้งหมด เพราะมันอาจไม่ใช่แค่จุดสิ้นสุดของดาวฤกษ์แต่มันอาจเป็นหัวใจสำคัญของการก่อร่างกาแล็กซีและโครงสร้างจักรวาลด้วยซ้ำ คำถามคือ ถ้าเจ้าสัตว์ประหลาดมวลมหาศาลนี้ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราคุ้นเคย จริง ๆ แล้วหลุมดำคืออะไรกันแน่ และ Cosmic Horseshoe อาจเป็นเพียงประตูบานแรกที่เปิดสู่ความลับที่ใหญ่กว่าจินตนาการของเรา
ที่มาของการค้นพบนี้ต้องขอบคุณสิ่งที่เรียกว่า Cosmic Horseshoe มันคือหนึ่งในปรากฏการณ์เลนส์โน้มถ่วงที่สวยงามที่สุดที่เราเคยเห็น แสงจากกาแล็กซีที่อยู่ไกลออกไป ถูกบิดโค้งจนกลายเป็นรูปร่างเหมือนเกือกม้า แต่เบื้องหลังภาพที่งดงามกลับซ่อนสัตว์ประหลาดแห่งจักรวาลเอาไว้ เพราะแรงโน้มถ่วงที่โค้งงอแสงได้ขนาดนี้ต้องมาจากบางสิ่งที่ทรงพลังมหาศาล และเมื่อทีมวิจัยคำนวณ พวกเขาพบคำตอบที่ทำให้ทั้งวงการสะเทือน ตรงกลางของ Cosmic Horseshoe กำลังซ่อนหลุมดำมวล 36,000 ล้านดวงอาทิตย์ เรียกได้ว่า Cosmic Horseshoe คือประตูที่เปิดทางให้เรามองเห็นสิ่งที่ปกติแล้ว ซ่อนอยู่ในความมืดสนิทของจักรวาล มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ภาพสวยๆ จากกล้องโทรทรรศน์ แต่มันคือหลักฐานที่บอกเราว่ายังมีพลังงาน ความลึกลับ และความจริงอีกมากที่เราให้เราค้นหา แล้วคำถามคือ ถ้าเพียงแค่ประตูบานเดียวอย่าง Cosmic Horseshoe ยังพาเราไปเจอกับหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยยืนยันได้ จะมีประตูบานอื่นอีกกี่แห่งในจักรวาลที่กำลังรอเปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ลองจินตนาการดู หลุมดำที่มีมวล 36,000 ล้านดวงอาทิตย์ มันใหญ่พอที่จะกลืนดาวฤกษ์นับพันล้านดวงได้อย่างง่ายดาย และถ้ามองในสเกลที่ใหญ่กว่านั้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันอาจมีพลังมากพอที่จะกลืนกาแล็กซีได้ทั้งดวง หากทุกสิ่งหลงเข้ามาใกล้เกินไป แรงโน้มถ่วงรอบๆ หลุมดำมหึมาตัวนี้ รุนแรงจนแม้แต่แสงก็ไม่อาจหลุดรอด ถ้ากาแล็กซีไหนโชคร้ายอยู่ใกล้มันมากเกินไป โครงสร้างทั้งหมด ดาว ก๊าซ ฝุ่น และแม้แต่หลุมดำเล็กๆ อื่นๆ ก็อาจถูกดึงดูดเข้าสู่ความมืดนิรันดร์ของมันได้
แต่ในอีกมุมหนึ่ง หลุมดำยักษ์ก็ไม่ได้มีแค่ด้านทำลายล้าง มันอาจเป็นตัวกำหนดชะตากรรมของกาแล็กซี เป็นศูนย์กลางที่ทำให้สสารหมุนรอบ และรวมตัวกันเป็นโครงสร้างจักรวาลที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ คำถามคือ หลุมดำมวลมหาศาลเหล่านี้ เป็นเพียงนักล่าที่คอยกลืนกินทุกสิ่งให้หายไป หรือจริงๆ แล้วมันคือผู้สร้างที่ช่วยจัดระเบียบจักรวาลให้อยู่รอดได้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าบทบาทที่แท้จริงของหลุมดำคืออะไร ผู้ทำลายหรือผู้สร้าง
เราพบหลุมดำมวล 36 พันล้านดวงอาทิตย์ใน Cosmic Horseshoe มันถูกยืนยันว่าเป็นหนึ่งในหลุมดำที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยค้นพบ แต่นี่คือที่สุดแล้วจริงหรือ จักรวาลกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต ทุกครั้งที่เราคิดว่าได้พบขีดจำกัดใหม่ของมัน มันก็มักจะเปิดเผยความลับอีกชั้นให้เราตกตะลึงเสมอ ถ้าวันนี้เราพบสัตว์ประหลาดขนาด 36 พันล้านดวงอาทิตย์ ใครจะรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่พบหลุมดำที่ใหญ่กว่านี้อีกเป็นร้อยพันเท่า และถ้าหลุมดำมหึมาเหล่านี้มีอยู่จริงในมุมลึกของจักรวาล คำถามใหญ่ก็คือ มันจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับจุดกำเนิดของทุกสิ่ง มันเป็นเพียงนักล่าที่กลืนกินแสงและดาวทั้งหมด หรือมันคือผู้สร้างที่ทำให้จักรวาลเป็นระเบียบอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าจักรวาลยังซ่อนความลับอะไรไว้เบื้องหลังความมืดอีกบ้าง ลองคอมเมนต์ความคิดของคุณไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อร่วมเดินทางตามหาความจริงของจักรวาลด้วยกัน เพราะนี่อาจยังไม่ใช่ที่สุดของสิ่งที่เราจะค้นพบ